นี่ ผึ้งหวาน โอ้โห พาย ดูขาดิ <laughs> ดูขา เนี่ย สวยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนข้างในใช้ได้ไหม เดี๋ยวตัดให้ดูนะ โอ้ยกบหลุมก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเราตัดขาก่อน ว่าโอเคไหม ตัวแมลงไต่เขาขาหรือไงเนี่ย มุมกล้องอาจจะไม่ได้นะ โอเคอยู่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่เขาไม่มีน้ำหนักนะเขาเบาๆ เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกัน เจออีกดอกหนึ่งแล้วว้าว ขาแน่นมากเลย โอ้ยไม่แน่นนี่ว่ะวิบตรงนี้ไม่แน่น ที่แน่น เดี๋ยวเราขอตัดขาก่อนเนาะ ถ้าแห้งๆนี้เราเอานะ แต่ถ้าช้ำๆเราไม่เอา ไว้ตรงนี้ก่อน โอ้ย เขายากมาก เน่าหมดแล้ว เพราะ เราไม่ได้มาตั้งหลายวัน ดูดิ เน่าทางนั้นเลย น้องไผ่ไปทางนู้นแล้ว โอ้ให้ทางนั้นเลยนะ แต่เน่า พูดได้คำเดียวว่ามันเน่า ดูดิ สวย ต้องดูดีๆบางดอกเป็นลา ไว้ตรงนี้ ดอกบานๆใหญ่ๆ โอ้โหเละ เละเละเละ ตัดขาก่อน อ้าวนั่นเห็ดผึ้งหวานนี่นะ แต่โดน กินหัวไปแล้ว ไม่รู้ว่าขาเขาจะใช้ได้หรือเปล่า เห็นไหม อันเล็กๆไม่เอานู่น แถวเนี้ย เจอเริ่มเยอะแล้วนะแต่เน่า โน่ อ๋อพายจะขึ้นข้างบนใช่ป่ะ เพราะว่าพี่เห็นตรงนั้นอะมันมีกระจุกหนึ่งมาเลยเลย แต่ว่า พี่ต้อง ตามเก็บตรงนี้ก่อน เห็นไหม ดูดิ โอ้โหดอกนี้ ดอกนี้ใหญ่ อือ ดูขา เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ไม้เกี่ยว ดูมันเข้ามาอยู่ข้างใต้นี่เต็มเลย เนี่ยเห็นไหมไม้มันล้ม ทับเนี่ย เวลาเก็บแล้วเห็ดมันจะแตกไม่สวย โอ้ย เดี๋ยวตัดขาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเก็บตรงอื่นต่อ โอ้โหข้างหน้า เหลือง สงสัยปีนี้เราจะ ไม่ค่อยได้หรอกเห็ดผึ้งหวาน มากี่ทีก็ไม่เจอ เจอก็เจอน้อยมาก โอ้เน่า เดี๋ยวเราไปตรงนู้น มีเสียงคนมาจอดรถ เราต้องเดินไปหาไอ้ไผ่ อยู่คนเดียวกลัว เก่งขาดเพราะมันไม่ใช่บ้านเราเนาะ โอ้โห จะล่วง น้องไผ่อยู่ตรงไหนวะ ไม่ได้ยินเสียงเลย ไม่ใช่อะไรหรอก กลัว ได้ยินเสียง เหมือนคนมาจอดรถตรงนี้ ค่อยตัด นี่ ดูดอกนี้ ก็ข้างบนนะ ใหญ่มาก โอ้โหมา ไม่ใหญ่จัง ใหญ่มาก โอ้ โทษทีไว้นี่ก่อน ไม่ขึ้นละอ่ะไม่เห็ดมันเยอะขนาด นี้เนี่ย เยอะจริงๆ โอ้ โอ้เยอะอยู่เนาะ เจอเห็ดผึ้งหวานดอกหนึ่ง ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ ขายาวเนี่ยโอ้โห ขายาวขายาว ตัดออกเยอะอยู่โห งาม ดอกแรกนี่เนี่ยงามมากเลย โอ้ย มีไหม มีอีกไหมเอ่ย นี่ ดอกนี้งาม เหลืองแบบไทย นี่ No, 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 no.
ข้างล่างเยอะมากเลยนะเห็ด เดี๋ยวท่านเก็บไม่ถูก
โอ้โหแตกเลย เห็ดเหลืองเยอะจริงๆปีเนี้ย นี่ ไปตัดขา โอ้ย ขัดเลย ตรงนี้ก็มี โอ้ย หัก โอ้ยถอนไม่ได้ ถอนไม่ได้ เพราะอะไร ขามันใหญ่ ว้า ดูสินะ อุ้ย นี่แค่ นี่ ได้เยอะอยู่เนาะ นี่ ต้นไม้ล้มเพียบเลยค่ะ ที่ของเรา ต้องปีนขึ้นไปตรงนู้นทางนี้ดูทั่วให้หมด ไหนๆก็มาแล้ววันนี้ มีเวลาสามชั่วโมง โอเคนะคะ โหทำไมเห็ดเหลืองเยอะจังเลย ดอกก็ใหญ่ด้วยโอ้โหโคตรใหญ่เลยอะดอกเนี้ย ใหญ่จริงๆ ถ้าเจออย่างนี้ซะ อีกกอสองกอนะตะกร้าหนูเต็มแน่ว่ะ เพราะมันดอกใหญ่มันกินพื้นที่ โอ้ตรงนู้นก็มี แต่หนูไม่ลงไปเก็บแล้ว สมบูรณ์จริงๆปีเนี้ย โอ้ เยอะมาก
สวัสดีค่ะ มาเก็บเห็ดอีกแล้ว เหนื่อยมากเก็บเลย อุ้ย
เอาแต่ก็มาฝั่งนู้นสิ
หักเลย หักเลย
เออนั่นแหละ
เสี่ยวตะกร้าล้ม
โหสวยมากเลย
แน่
เหลือง
นี่ เก็บตัดไปเลย ดอก คือสวยมากเลยอ่ะ หืมคู่เลย โอ้ยหัก นั่น บางเห็ดเวลาบางทีก็กรอบกรอบ
ทำไมพี่ไม่เอาไม่อ๋อตัดแล้วมันไม่ฟินใช่ไหม
เขาบอกว่ามันไม่ฟิน แต่จริงๆนะเราทอดเราก็รู้สึกได้ว่ามันไอ้นี่พอตัด
อืม ทีละดอกทีละดอกก็ได้เดี๋ยวมันจะแตก
อืม
โอ้โหเยอะมาก
อืม
โอ้
โอ้ยบางดอกกวงข้างใน
อืม
ข้างในกวงมาก
ป่าเรานี่ต้นไม้ล้มแบบ เนาะ
ทุกป่าเลยที่เราไป คืนเป็นอะไรของมัน ปีหน้าจะมีเห็ดให้เราหาไหมเนี่ย
แต่พูดถึงเห็ดเหลืองหาง่ายกว่าเห็ดผึ้งหวานเนาะ
อืม
เพราะมองเห็นแต่ไกลเหลือง
ใช่ แล้วมันเยอะด้วย เห็ดผึ้งหวานมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่มันก็เป็นบางที่นะบางประเทศอะเห็ดผึ้งหวานเขาเยอะนะแต่เห็ดมันปูเขาก็ไม่ค่อยมี
อืม
ที่เราเข้าไปดูนะ ยิ่งทางฝั่ง ฟินแลนด์นั่นนะ เห็ดผึ้งหวานเขาสวยสวย
อย่าถอนอย่าช่วยถอนจังเลย
ก็ถอนสิ นี่ ของพี่ไออ่ะ
นี่ ขายาว
เออ
ยาวกว่าพี่ลุงอีกมั้งดูสิ
ของพี่ไอช่วงช่วงนี้รู้สึกเป็น
ถ้ามาทางถ้ามาอย่างนี้โอ้โหใหญ่กว่าพี่ลุงอีกขาถ่ายใกล้ไง โอ้ มันขึ้นตรงหมอแล้วมั้งเนาะขาใหญ่แล้วก็สะอาดมาก
ใช่ ขึ้นตรงนี้มันจะสะอาดมากเห็ด
ดูสิคะสะอาดมากเลยอ่ะไม่ต้องไปล้างแล้วเนี่ย
อืม
กินได้เลยอ่ะ แต่ถ้า กลัวเปื้อนก็ล้างได้ค่ะแล้วแต่ ความชอบ
แต่ดอกสวย
สวยมากเลยอ่ะ
แต่บางอันขาขาขาเขาจับขึ้นมาคือขาเขากวงนะ
อือฮึ
อืม
ได้แบบอันนี้น่าจะเป็นฝนตกแล้วทำน้ำไหลเนาะตรงนี้มีมอสแล้วก็แบบ
อืมใช่ใช่มันก็เลยขึ้น
มันชุ่มชื่นตลอด โอ้
แต่อันนี้มันเน่า
ตะกร้าพี่ลุงจะเต็มแล้ว
ตะกร้าที่มันเล็กกว่า
ตะกร้าหนูก็ดูสิคะ
เออแต่ตะกร้าน้องขวัญค่อยนี่
แป๊บเดียว ก็ล่อไปเห็ดเหลืองดอกขนาดนี้
มันเจอจุด
สี่สิบดอกก็เต็มแล้วค่ะแบบเนี้ย
เออ มันเจอจุดมันไง
โหใหญ่กว่าหน้าพี่ลุงอีก
เพราะมันถ่ายใกล้
<laughs> ลอยอย่างนี้
วันนี้เราไม่ได้ห่อข้าวมากินนะ
วันนี้ไม่ห่อข้าวมากิน
เดี๋ยวเรากลับไปกินที่บ้าน
โอ้อีนุ่ยดอนมันสวยสวยสวยดอนนั่นนะ
เออเออ โอ้โห ล่วงล่วงล่วง
ว้ายโอเค
ล่วงเดี๋ยวต้องเก็บ
โหข้าวบนก็มีเนาะขนาดนั้นน่ะ
เก็บ ที่เราเก็บไม่หมดอะคือดอกเล็กหรือว่าดอกที่มันเสียเนอะเราก็จะเอาไว้ให้มันเป็นเชื้อ
ไปต่อใช่ไหม
เออเห็นไหม
โอเค
เอาดีๆด้วยเดี๋ยวให้เขาล้ม มันซ่อมถนน
ไอเรื่องล้มหนูไม่กลัวหรอกเพราะว่าล้มประจำ เป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วอ่ะ
สามดอกอะ ข้างบนน่ะเยอะแต่ว่า
นี่ อ่ะ
เขาแค่ไม่เป็นพืชเหมือนเหมือนครั้งนั้นนะที่เรามา
เหรอ นะข้างบน ไปต่อโอ้โหตรงนี้ก็มีนี่วะ
อืม ใช่ใช่
เหลืองเยอะจริงๆ
อืม แต่ว่ายังสวยอยู่เนาะข้างล่างไม่สวยเลยข้างล่างมันเละ
สวย เละแล้วเหรอ
เออ
เละก็ไม่ต้องเอาเพราะว่า
ตรงที่พี่เจออะเละหมดเลย
เพราะว่ารอบนี้เราสวยเลือดได้เลือดได้
แล้วไอ้นี่ด้วย จะว่าไปเละๆเอาไป มันก็กลับไปถึงบ้านมันก็เละหมดใช่ไหมมันทับทับกัน
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นเราต้อง เอาดอกที่มันแข็ง
ไป ตรงไหนต่อข้างหน้าใช่ไหมไปอุ้ยตรงนี้อ่ะตรงนี้อีกสองดอกน่ะ
ๆนี่นะ เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ลงไป
ไปตรงไหน ตรงนี้อีกสองดอก ใหญ่อยู่นะสองดอกนี้สวยอยู่
พยายาม
นี่
โอเค
สวยมาก
น่ะสามดอกเลยเพราะมันเป็นดอกใหญ่
เหรอ
เอออันนี้สองดอก เนี่ย
โหดอกใหญ่มากเลยอะ
โอ้ยมันเป็นดอกเดียวแต่ว่ามันเป็นแบบอย่างเงี้ยนะ
เท่าเท่าฝ่ามือเลยเนาะ
เออใช่ใหญ่
ไป
ใหญ่มาก
ต่อ นี่ต้นไม้ล้มแต่เราก็ เราก็ไม่ท้อค่ะ
เอาข้างหน้าเนี่ยแล้วก็
เราก็จะไป
ข้างบนนั่นน่ะ
ตรงนู้นก็มี
เออแต่เราต้อง
อุ้ย ไปทางนี้ก่อน
มาแล้ว
นี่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 โอ้โหเพียบ
โอ้โหไปข้างบนนั่นน่ะ
ไปลงมา ใช่ไหม นี่เอามามาเอาทางนี้ก่อนทางนี้ก็เยอะโอ้ตรงนู้นก็มี พี่ลุง
เออเออเออเยอะ
อุ้ยตรงใต้ต้นไม้ก็มีโอ้โหตรงใต้ต้นไม้เพียบเลยอ่ะ
เยอะมากเลย
ดู นี่เห็นไหม
เออ จะง่ายล่าง
ดูใต้ต้นไม้ก็เยอะ
โอ้ย จะเอายังไงได้
โอ้โหงามมากเลยเท่าที่เท่าที่พี่เอาถึงนั่นแหละ
เดี๋ยวกันนะ
โอ้ยอันนี้แบบยุ่งแบบ
โอ้โห กลุ่มนั้น
งาม
คือสวยอะ ดูดิเนี่ย เอาดอกที่มันสวยๆเออ
เท่าที่เอาได้อะ มันงามมากเลยอะ
อืม
สดโอ้โห
เนี่ยดอกอย่างเงี้ยสวยมาก กินก็อร่อย
ขาก็ยาว
ใช่มันแข็งที่ว่ามันยาวเพราะว่า
ขายาวมาก
ส้นมันร่น
หมอใช่ไหม
เฮ้ยส้นดูดูใบส้นที่มันร่นทับกันเยอะมากเลย
อืมมึงแปลว่าตะเกียกตะกายออกมาจะส่งเนี่ยเหรอ
เออ ใช่ ประมาณนั้น เฮ้ย
โอ้ยได้ได้เยอะ
งาม สวยมาก
โหมีอีกอ่ะจะเอาอีกไหมอ่ะมาวางไว้ตรงนี้ก็ได้
เฮ้ย เดี๋ยวเราได้ตัดทีเดียวนะ
ข้างหน้าเนี่ย ใช่โอ้ตรงนู้นอีกเพียบเลยพี่
ใช่แล้วนัว
ดูโอ้โห
ข้างบน โอ้ยนี่ดู
ตรงนี้ โอ้โห พี่คะดูสิคะสวยมาก หืม จะสวยอะไรขนาดนี้ โอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
ค่ะ
สวยแต่ว่า ทั้งสวยทั้งอันนี้
ใช่
ทั้งแก่อุ้ย
ค่ะ
พี่เอ้ยเราไม่ต้องไปไหนแล้วมั้งเนี่ย
เออ
คนจะเต็มอ่ะ
ใช่ แล้วก็ลงจุดข้างล่างนี่
โอ้โหขาแบบ ดูดอกนี้สิ
งาม
ดูสิสดสด
เนี่ย โน่นดูผ้าแต่ละอันสวยๆทั้งนั้นเลย
โอ้
ลงไปตรงนู้นเลยหรือตรงนู้นหนูเก็บ
ตรงไหน
ตรงนู้นแหละหนูเก็บ
ตรงนี้ก็ยังมีอ่ะตรงนี้อ่ะ
เออก็เดี๋ยวเรา ลงมาตรงนี้ก็ได้มั้ง เพราะมันขึ้นลงขึ้นลง
ขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยเนี่ยพี่ดอกสวยนะดอกใหญ่ด้วยดู
เออเออเดี๋ยวก่อน
เนี่ยโอ้ตรงนู้นก็มีพี่ลูก
โอ้มันเยอะเก็บไม่ถูก
แกไม่ถูกแล้วเนี่ย
เออ
ไอ้ตรงนี้แก่แล้วอ่ะ
โอ้หนู
ตรงนี้แก่แล้ว
เอ้ยตรงนี้จุดนี้ก็ได้นะ
ตรงนี้แก่แล้วพี่ไม่เอาละแต่ตรงเนี้ยโอเคอยู่ อันไหนโอเคก็เอาไปเอาไหนแก่แล้วไม่ต้องเอา
เออ ไว้เละ
เละแล้วเหรอ
เอออันนี้เละ เนี่ยจุดนี้ได้อยู่ โอ้โหขนาดว่าได้นะ
ดูอันนี้แบบว่าถ้าเอาไปผึ่งไว้ก็ได้นะ
เออเอาไปตากแห้ง
แต่ว่า เราไม่เอา
เอาไปตากแห้ง
แต่เอาดอกนี้ นี่ดอกนี้ ทำไมแต่ละดอกนี่ใหญ่มากเลยอะ พี่ ทำไมแต่ละดอกนี่ใหญ่มากเลยอะ มันจะแข่งกับเห็ดผึ้งหวานหรือไงเนี่ย ดู นี่ใช้ได้อยู่ โอ้ย จะลงไหมเนี่ยเรา โอ้ย
โอ้ยหนูเก็บไปเลย
ไปต่อ ไปต่อไปต่อแต่ว่าหนูจะตัดยังไงล่ะตอนเนี้ย
ได้นี่เดี๋ยวพี่ถ่ายให้ เออเราติดปิดกล้องไปก่อนก็ได้เราค่อยขึ้นไปตรงนู้น
เหรอ ถ่ายตรงนู้นแล้ว
อ่า นี่เห็นไหม
เอาอย่างนี้ดีไหม
เออ ถอนก็ได้เนาะ ไม่
โอ้ขาแบบดีอ่ะ ทำไมวันนี้ ตอนแรกหนูก็กะว่าจะไม่ขึ้นมาดีนะเนี่ย
อืม
แต่คิดคิดไปอีกทีนึงปีนี้ยังไม่มาถึงนี่เลยอ่ะ
ตรงนี้เรายังไม่ได้ขึ้นใช่ไหม
ใช่ตรงนี้เรายังไม่ได้ขึ้นมันต้องขึ้นเราก็รอเราแน่เลยอ่ะ
อืม
คิดอย่างนี้ไงก็เลยถึงได้
เดี๋ยวมันจะรอเกอร์
อ่ะปีนปีนก็ปีนวะ
เออเดี๋ยวมันจะรอเกอร์ นี่ไง
อืม
ไอ้นี่ทีหลังอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยนี่ทีหลัง
พี่ถ่ายกล้องพี่โฟกัสกล้องก็พอแล้วเดี๋ยวหนูถอยเดี๋ยวมันจะสั่นนะกล้องพี่
อืม โอ้โหดูที่มันมองไปเห็นตรงนู้นจุดนู้นด้วย ละลานตา แต่อาจจะไม่ละลานเท่าครั้งแรก
เรารู้สึกแบบ อันไหนที่แบบว่าแก่แล้วเราก็ปล่อยไว้นะคะ
อืม เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปอยู่ตรงนู้นกัน
โอ้โห อะไรจะขนาดนี้
อืม โอ้ยหนูดูดิมันโดนไอ้นี่ทับสวยเลย
เหรอ
ทางนั้นเลย
รู้สึกว่าเอา รู้สึกว่าน่าจะเอาไม่หมดนะอันไหนแฉะก็แฉะมากเลย
เออเพราะมันแฉะมากเลยบางอันจับแล้วก็คือ เน่าเลยอะ
โอ้ยคิดว่านี่แหละ
จับแล้วแบบเละเลยอะ
นี่
เห็นไหม
โอ้โห
สวยอะเหมือนดอกไม้ อย่าว่ากันนะคะที่ เพราะว่าบางทีมันเอาไปไม่ได้อะมันเละเอาไปมันก็ไปทับกัน
อืมเนี่ย
ทับแล้วมันเละเห็ดมันก็จะ ทำความสะอาดยาก
ต้องรีบเลยล่ะ
ทิ้งไว้ในป่ามันก็ไม่เสียหายหรอกมันก็กลายเป็น ไอ เชื้อของปีต่อไป
ใช่แล้ว
ให้เราเก็บ บางคนบอกว่าเก็บหมดมันก็ เอ่อขึ้นให้ใหม่เราไม่รู้นะ เราเราเชื่อแบบนี้เราก็เออคิดทำแบบนี้
โอ้โหดอกนี้สวยมากเลยพี่ดอกตัวขา
อืม ใช่ งานค่า เยอะมาก
โอ้โห เยอะจังเลยว่า แต่ว่าอันนี้มันไม่โอเคแล้วอะค่ะ ไม่โอเคนะคะ
ที่มันชุ่มน้ำเกินแล้วก็ เห็นไหมเห็นไหม
โอเคอยู่แต่ดอกอื่นไม่โอเคแล้วค่ะ
อ๋อ เล็กๆตรงนู้นได้ไหม
ไม่โอเคแล้วค่ะ
ไม่ได้ใช่ไหม
ดอกนี้โอเคอยู่ดอกนี้ ดอกนี้โอเค
อืม
เอาแค่นี้พอ
ไม่เอาใช่ไหมดอกนี้เออดอกนี้เละเลย
ไม่เอาแล้วมัน มันเละแล้วพี่
จับแล้วเละนี่นี่นี่เดี๋ยวพี่เอาตรงนี้
มีอีกเพียบพี่
เออเดี๋ยวนู้นข้างหลังเราอีก
มีอีกเพียบ
เห็นไหมนี่
เอาอย่างนี้พี่ไปถอนอันนี้ไว้ก็ได้นะ
เออเออเดี๋ยวพี่ไปถอนให้นะแล้วเดี๋ยวหนูตามไปตัด
โอเค
โอ้โห โอ้โห
อะไร
คือข่าใหญ่ สวย เนาะ เดี๋ยวให้น้องเขาตัดไปกัน เดี๋ยวเราจะไปทอดเอาไว้ อือหือ อยู่แถวเนี้ย ก็เดินวนมันอยู่งั้นแหละนะ เวียนหัว ลุกแล้ว ลุกแล้วนั่งก็เวียนหัว
ถ่ายอยู่เหรอ
อืมก็มันมีไง มันสวยก็เลยถ่ายมันไป แต่ว่า มองยากมากเลยดูดิ โอ้ย อือหือ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ my god
ไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเราไป
เออ เดี๋ยวเราไปตรงนี้จะช่วย
โหขายาว ขายาว